สวัสดิการชุมชนคือการสร้างหลักประกันเพื่อความมั่นคงของชุมชน ซึ่งหมายรวมถึงทุกอย่างที่ทำให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งในรูปสิ่งของ เงินทุน น้ำใจ๋ ก๋านช่วยเหลือเกื้อกูล เป๋นเรื่องตี้ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนาในชุมชนมุสลิม จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตผู้คนตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บ ต๋าย กองทุนซะกาตและบัยตุลมานจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยอิหม่ามมุสตาฟา ฮาซัน และคณะกรรมการ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนปี้น้องชาวซะกาตตี้ป่วยไข้ติดเตียง ผู้สูงอายุ คนยากจนในชุมชน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอสันก๋ำแปง และเพื่อเป็นการเยี่ยมเยียนสร้างขวัญกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต ด้วยความซอบัรอดทน กองทุนซะกาตเชียงใหม่จะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลตามกำลังความสามารถ ตราบใดพี่น้องมือบนผู้ออกซะกาตยังสนับสนุน และวางใจ๋ส่งเงินผ่านกองทุนซะกาต เจตนาของการจ่ายซะกาตคือการชำระจิตใจ๋หื้อบริสุทธิ์จากความตระหนี่ ซึ่งเป็นโรคที่เป็นภัยต่อความเจริญทางจิตใจของสังคมมนุษย์ ซะกาตจึงเป็นสิ่งชำระล้างสังคมหื้อบริสุทธิ์จากความขัดแย้งระหว่างคนรวยกับคนจน ซึ่งนอกจากนั้นเป็นการภักดีต่อพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ยังมีความสัมพันธ์ต่อสังคมส่วนรวมอีกด้วย พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์มาด้วยความแตกต่างกัน บ่ว่าจะเป็นความสามารถแตกต่างกันที่ทำให้รายได้ของแต่ละคนแตกต่างกันตามไปด้วย อิสลามบ่ต้องการให้ความแตกต่างทางด้านความสามารถด้านรายได้นี้นำไปสู่ความแตกต่างทางด้านชนชั้น จนเกิดความขัดแย้งขึ้นจากความแตกต่างนั้น คนรวยบ่ใส่ใจ๋คนยากจน มองดูด้วยสายตาเหยียดหยาม ในขณะที่คนจนก็มองคนรวยด้วยสายตาแห่งความอิจฉา และมีชีวิตอยู่อย่างแร้นแค้น อิสลามบ่ต้องการให้มีสถานการณ์แบบนี้ขึ้นในสังคม ดังคำกล่าวของท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่กล่าวว่า คนใดกิ๋นจนอิ่มท้องแล้วปล่อยให้เพื่อนบ้านของเขาหิวโหย คนนั้นบ่ใจ้มุสลิม รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม ซึ่งคำดังกล่าวนี้สะท้อนให้เห็นความปรารถนาที่จะหื้อคนในสังคมมีชีวิตอยู่อย่างเกื้อกูลกัน
หลายคนนะครับ ที่มีฐานะที่ยากจนลำบาก แล้วก็ไม่สบาย ผู้เฒ่าหลายคนนะครับ ที่นอนติดเตียงอยู่ก็มี ก็นำซะกาตมามอบให้ในวันนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็เป็นสิ่งที่กองทุนซะกาตของเราได้ตั้งโครงการเอาไว้ว่า เราไม่ได้เพียงแต่นะครับ จัดจ่ายซะกาตส่งให้กับผู้มีสิทธิ์รับซะกาตอย่างเดียว เราต้องการอยากจะให้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา คณะกรรมการของเรา อิหม่ามหลายๆ มัสยิด ได้มีโอกาสมาร่วม เวลาเราเอาซะกาตมาจ่ายเนี่ย มาแจกจ่ายให้พี่น้องเนี่ย จะได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน แล้วก็ดุอาให้คนเหล่านั้นที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย อันนี้เป็นนโยบายของกองทุนซะกาตและบัยตุลมานของจังหวัดเชียงใหม่เราตั้งแต่แรกนะครับ ว่าเราจัดกองทุนนี้ขึ้นมาให้เพื่อเป็นการรวบรวมซะกาตจากผู้ที่ทำหน้าที่แจกจ่ายซะกาตนะครับ แล้วก็นำซะกาตนี้มาให้กับผู้ที่มีสิทธิ์รับซะกาตอย่างแท้จริง และที่สำคัญกำลังใจและดุอาของพวกเรา ที่เราจะถือโอกาสไปเยี่ยมเยียนกับพวกเขานะครับ เพื่อที่จะได้ ได้ไปพบปะกับชาวซะกาตอย่างแท้จริงนะครับ ก็ฝากกับพี่น้องทุกท่านที่ดูอยู่ด้วยนะครับ ถ้าท่านมีซะกาตนะครับ ก็ได้มอบความไว้วางใจให้กับกองทุนซะกาตและบัยตุลมาลของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ของเราทำหน้าที่อย่างนี้ เราจะนำซะกาตของท่านไปส่งถึงมือผู้ที่มีสิทธิ์รับซะกาตอย่างแท้จริง อินชาอัลลอฮ์
ขณะที่ผู้นำชุมชนในพื้นที่ได้เล่าเรื่องราวปัญหาความยากจนของพี่น้องในพื้นที่ ซึ่งเป็นการทำงานที่เข้าถึงข้อมูล เข้าถึงปัญหาอย่างแท้จริง
ของเรานะครับ ก็มีคนชรานะครับ ผู้ชราที่เขาไม่มีอาชีพ ไม่ได้ทำงานอะไรนะครับ บางคนก็ไม่มีลูกหลานครับ ก็เจ็บป่วยก็มีหลายคนอยู่ครับ ก็ทางกองทุนซะกาตช่วยเหลือมาหกคนนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วครับ
กี่มากน้อยแล้วที่การแจกซะกาตได้สร้างคุณูปการให้แก่สังคม ทั้งผู้ให้และผู้รับ และทั้งยังเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่ ณ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่เฮายืนต่อหน้าพระองค์ และกี่มากน้อยแล้วที่การแจกจ่ายซะกาตได้สร้างความจำเริญให้แก่สังคมมุสลิม และเป็นการหยุดยั้งผลักดันการเป็นศัตรูหื้อหมดสิ้นไปจากสังคม และนี่คือทางนำจากพระผู้เป็นเจ้าต่อบ่าวของพระองค์ ที่ทรงบทบัญญัติไว้ในศาสนาของเราอันอิสลาม คณะกรรมการกองทุนซะกาตเชียงใหม่จึงต้องขอขอบคุณผู้ที่ออกซะกาตผ่านมายังเรา เพื่อส่งต่อผู้มีสิทธิ์ต่อไป ถ่ายภาพโดยคุณเลิศ ชัยคำ จุมพล ศรีสมบัติ รายงาน